ก็สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันครับเหมือนเช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอังกฤษครับเปิดสนามมิเลนิวสเตเดียมต้อนรับการเยือนของทีมชาติอิตาลีเวลาการแข่งขัน 01:45 น.เหมือนเช่นเคยครับเรามาดูสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านของทีมชาติอังกฤษกันก่อนดีกว่านะครับของกุนซือแกเรต เซาเกตเพิ่งจะบุกเจ้ากับทีมชาติเยอรมันมา1-1ทำให้2เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงเตะจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนขุมกำลังหลักทั้งหมดนะครับนอกเสียจากเจมส์จัสตินครับฟูลแบ็กที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนทางด้านของคาวินฟิลิปที่ลงสนามได้เพียง14นาทีแล้วถูกเปลี่ยนตัวออกต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับว่าจะกลับมาทันลงบู๊ได้หรือไม่คาดว่าเซาเกตเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีเจอราร์ดโบเว่นแฮร์รี่เคนแล้วก็แจ็ค กรีลิชครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ สำหรับคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดกองหลังลิชเจมส์จอห์นสโตนครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คีแรนทิปเปียร์คอนเนอร์กาลาเกอร์ครับดีแคนไรซ์จูดเบลลิงแฮมเจอราร์ดโบเว่นแฮร์รี่เคนแล้วก็แจ็ค กรีลิช มาถึงสภาพความพร้อมของทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับทีมชาติอิตาลีของกุนซือโรเบโตมันซินี่ครับเพิ่งจะเปิดรังเชือดฮังการีมา2-1ทำให้2นัดสุดท้ายเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับสภาพทีมก่อนลงสนามเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับจากแมตช์ดังกล่าวนอกเสียจากเลโอนาร์โดโบนุชชีครับที่ประกาศถอนตัวจากทีมชาติเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักที่เลือกมาเนี่ยยังอยู่กันครบนะครับคาดว่ามันซีนี่เนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีมาเตโอโปลิตาโน่นะครับจาโคโม ราสโปโดรีนะครับเลโรเลนโดเปเลกินี่ครับผนึกกำลังกันคุมกลางตามระเบียบ คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติอิตาลีครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจารุจิดอนนารุม่าครับโจวานนี่ ดิโรเรนโซจาลูก้ามันซินี่ครับอเล็กซานโดร บาสโตนี่นะครับเลโอนาร์โด สปิลิซาโน่นะครับนิโคโลเบเลล่าซานโดร โตนาลีนะครับโลเรนโซ เปเลกินี่มาเตโอ โปลิตาโน่ครับจาโคโม ลาสโปโตรีแล้วก็อเล็กซิโอ แชบิน เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญของคู่นี้กันดีกว่านะครับแบบนี้เนี่ยทีมเยือนอิตาลีเนี่ยน่าจะไม่แพ้กลับออกไปนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยยังอยู่ในฟอร์มไร้พ่ายที่จัดว่าแจ่มไม่ธรรมดาครับและเป็นช่วงเวลาที่เกมรุกผลิตสกอร์ได้อย่างมั่นใจเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนกลางตัวเก่งอย่างลอเรนโซ เปเลกินี่ครับที่กดไปแล้ว2ประตูจาก2นัดหลังสุด นอกจากนี้เนี่ยยังมีสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปภายใต้การวางหมากของโรเบโต มันซินี่ครับทำให้เขาเนี่ยยกระดับขึ้นมาพอสมควรนะครับหลังผ่าตัดทีมใหญ่ประกอบกับเจ้าถิ่นอังกฤษครับยังไม่ชนะใครเลยตลอด2นัดที่ผ่านมานะครับและยังไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลยทั้ง2นัดซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็บุกพ่ายให้กับฮังการีแบบน่าเจ็บใจนะครับแถมล่าสุดเนี่ยบุกไปเจ้ากับเยอรมันแบบ1-1หากไม่มีจุดโทษตีเสมอจากแฮร์รี่เคนเนี่ยก็คงไม่รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ที่แพ้2นัดติดต่อกันนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าผลกระทบจากโปรแกรมลีกครับที่กำศึกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ขุมกำลังเนี่ยจากหลายสโมสรหัวตารางเนี่ยเริ่มส่งผลประกอบล้าและเห็นได้ชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำให้อยู่รองประคองสกอร์รอรับทรัพย์กันดีกว่าผมวันนี้เจ้าบ้านอังกฤษมาต่อที่ครึ่งลูกครับผมวันนี้ผมเอาใจเชียร์ทีมชาติอิตาลีมากกว่าครับน่าจะไม่แพ้กลับออกไปครับดีไม่ดีอาจจะชนะด้วยนะครับผมวันนี้เอาใจเชียร์ครับทีมชาติอิตาลีครับขอให้ทุกท่านโชคดี